กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนเนาะ
สบายดี
มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวทองสายกินพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิตำหุ่ง
ทุจ้าได้ไหม
ใส่
ทุจ้าก็ลูก
อยากกิน
ทุจ้า
สายกิน เอามา
กินก็กินก็กินคู่มือวะ
นี่ นี่จะกินกับกินพ่อแม่พี่น้องแต่มื้อนี้อยู่เพื่อนเบาเตียงเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้เพื่อนเพื่อนน้องวิวเพื่อนน้องวิวจ้าบ่แม่นเพื่อนเบาเตียงจ้าเพื่อนน้องวิวจ้า
ไหน
โอ้ทูจ้าก็ลูกทูจ้า โอ้ยเพื่อนน้องวิวเนาะยิ้มยิ้มหวานยิ้มหวานก่อนอ่านเพื่อนน้องวิวพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นเพื่อนบ่เตียงเนาะ เพื่อนน้องวิวแม่นบ่ลูกแม่นบ่
เห็นบ่
โดยอ่ะโดยลูก แหม น้องวิวเนาะ
น้องยังก็ฉันน้องวิวเลยคนในน้องวิว
น้องวิวอยู่ไสลูกน้องวิวโอ้ แพงก่อนให้แพงก่อนให้หอมเลย
มาแค่ไหนก็
เออโอ้ยเหม็นข้าวดิ
กินกินมือแม่กินเนี่ยมันยังน้ำมือน่ะแซ่บบ่เบิ่งน่ะ
แซ่บบ่แซ่บบ่
มามามากินเอามาหุ้งไปใส่แม่กินน่ะ แล้วแม่ก็อยากกินของแซ่บแล้วมือโตขางนี่คือกัน
ตอนนี้กะ ตำมังหุงอาลูกอะ
อ่ะแม่คุณเชียง
สปานก็อยู่ได้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อ๋อ อืมแซ่บค่ะ
อืมมือแท้
เฮ้ยสบาย
มืดมาแต่ไสพี่มานั่งพี่
มือจะฝนตกจ้ะ
พี่พ่อแม่พี่น้อง
สปาน
มานั่งมาให้กำลังใจสาวทองมันจ้างมันหุ่งเนาะ
ไปมาลำคาญกันจ้ะ เกะกะเลย
บ่น่ะลูก
ตา ตา
ทำตาได้
วันนี้สิกินเนี่ยแหละสามคนนี่แหละพ่อแม่พี่น้องวันนี้นะ
โดย
เพราะว่าเสาเย็นเพิ่นก็บ่มาเนาะ
โดย
เพิ่นอยู่เพื่อนบ่เสาเย็น
โดย
อยู่โทรหาแล้วบ่มา
บ่มา
คนบ่คิดอยากนะ
เจ้าราศีแตกกับจ้างมันพุงแล้ว
จังว่า
ท้องเพิ่นใกล้สิแตกแล้วเจ้าเพิ่นก็เลยบ่อยาก
เอามามันมันยางแม่สมากินมา
คันได้นี่เป็นยังนี่
น้ำตา
ปัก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 เอาช้อนในท้องซ้ำมาหุงเนาะ อืมปัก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 
ซับได้ไรลูกซับได้ไร โอ้
ปักปัก ปัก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 
นี่
ไม่ไม่เนี่ยมันยางนี่นะ
วันนี้มาเล่น
เอาเห็นว่าป๊อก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 
มา
เฮซีเฮซีนี่
มาหาน้องวิวมื้อนี้
ปัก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 
ไปหาน้องมัน
อืม
น้องหยังลืมชื่อเพิ่นอีกแล้วน้องน้ำพิงเนาะ
ขนาดไปหามือเลย
แม่นไปหากูมื้อ
ลืมตลอด
ไปหากูมื้อกะ
บิวเอ้ย
หมดเป็นป่านได้บ่แม่นยุ่งไง
อืม
ปัจจิเว้าบ่ได้น้องหยังว่าลืม
อืมสองตุ่มสามตุ่ม
ยุงกัดเนาะยุงมักกิน
หนึ่งสอง สาม
ยุงมักมักกินเนาะคนเป็นบิน
ว่าอะไร ตาเขาเป็นยังวะ
เป็นยังคันบ่
อืม
กินปลาทู
เออเจ้ากินปลาทูกินนี่ ปลาทูปลาทะเลเนาะ
โอ้
บ่าวร้อง
เต้นเต้นดูลูกเต้นดู
เอ๊ะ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  เออเอ๊ะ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 อายุดี โอ้ย
โอ้โห ก่อนที่ทางเลย
กดทางกันแค่นี้ เจ็บบ่
เจ็บบ่ลูกเจ็บใจ
ด้วยเลยด้วยเลย
โอ
เออเจ็บ้
ยโอ้ยเจ็บก้นเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นล้มลงไปก้นทาง
ติ๊งติ๊งติ๊ง
มาไหมมานั่งไหมมานั่งนี่นั่งนี่นั่ง นั่งลงลูกโอ้โอ้นั่งดีๆเลย หัวซักอีกได้
ไปไป
โอ้ ถูจ้าก่อนดิถูจ้า ถูจ้า
อยากเล่นแด้เราอะ
แล้วลูกยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน เออ ให้ยิ้มหวานนะ
เพลงกำลังดัง
เอ อ เนาะ
เป็นวัดได้นี่
ว่า
อยู่ขั้นตาละจามเลยเออ
เจ้าจาน
เออไปเดินพวงเสียงเองนะ
มาซับอยู่ในเฮือนเนาะเพิ่นเนาะเพราะว่านอกจากแบบว่าข้างหลังในครัวน่ะเพิ่นเปิดเพลงเสียงดัง ก็เลยสะท้องก็เลยเอาเขามาซับอยู่ในเฮือนเนาะ
ใช่ลูกหลานใช่
ตอนตำอัดพ่อแม่พี่น้องอาจสิบ่ได้เห็นเด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า เสียงเพลงมันดังเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็
เออ เออ
อาจสิถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเจ้ากินข้าวเที่ยงแล้วบ่มื้อ
ยัง มาถ่ายกินตามน้ำเจ้า โดย
ข่อยก็ยังบ่ได้กินคือกัน
ไปนั่งหัววะ ไป
ตำเพชรเด้อ
บ่
โดย
ไม่ไรบ่พักนะ
อาจจะ
กินยาก
เอาเอาแบบที่ห้าที่ห้า
สบายเพิ่นว่า
กินเนี่ยลำบาก
เฮ็ดหลายก็บ่คักว่ะ
อะไรเป็นคนเป็นยังว่าตาข่อยน่ะจนจนตูกเนี่ยเห็นมั้ย
เอาเลย
เนาะ
แต่คือสั่งแวบเต็มจะคือยังเดือสองขีด
อืม
แม่นซะบ่
มาแต่เครื่องเหนือเราจะสั่งไว้
อืม อาจสิบ่ได้เห็นเนาะพ่อแม่พี่น้องอาจสิบ่ได้เห็นตอนสาวทองตำเด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเสียง เสียงเพลงมันดังตึมตึมอยู่ ไปกสิถ่ายบ่ได้เนาะ
พอดีกินฮอดเลย
บ่ได้พี่น้อง <laughs> ตำลายกะกินบ่ได้สามคนเนาะเสียดายเด้
แมนแมนเพราะเราจะต้องใส่เครื่องอีกเนาะ
เสียดายได้ไหม ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ
โดย
ผู้อื่นเอาขึ้นไปตำเพื่อนสบุญ ถ้าสิได้ไป
เอาสปามกินยังมัน เลย
โอเคพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสะท้องไปตำก่อนเนาะเดี๋ยวจังมาเบิ่งตอน
โดยปะไปตำกันเลยเอากัน
ตอนเฮา ตอนเฮากินเนาะพ่อแม่พี่น้องไป <laughs> เพราะว่าสะท้องสิถ่ายให้เบิ่งบ่ได้เนาะตอนตำเพราะว่าเสียงเพลงเพิ่นอยู่นอกมันดังพ่อแม่พี่น้องโอเคเฮาไปตำกันเลย โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮาก็ ตำแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ตอนที่ตำสะท้องก็บ่ได้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่าเสียงเพลงมันดัง ตอนนี้เฮาก็ตำแล้วเรียบร้อยเฮาก็เตรียมตัวสิพากันกินเนาะพ่อแม่พี่น้อง เรียบร้อยเนาะ สปานให้ยังนะ
ยังซีดยังไม่ได้
สปานปิ้งสิ้นแห้งอยู่พ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง
เด้อยายอยู่ฝั่งไทยก็ได้ ตอนนี้จะท้องกำลังสิกินเลย
ปลาหมึกยั่วๆจ้า นานๆทีได้
จื้อนี่เลย
อันนี้กุนเชียงทอดเนาะ
คุณเชียงคือยังแต่ทอง เนี่ยคุณเชียง
เนาะ
บ่ค่อยกินยังเชียง
เอาเจ้าก็บอกครับ
พอบ่ฮู้
อันนี้คือเห็ดปวกแกงเห็ดปวกขึ้น
สวยว่าไง
เห็ดปวกต้องหรอก
มองเดียวเจอ
ปลาทูนะเนาะ
เบิดเธอเด้อ
ปลาทูใหญ่
หัวใจเรา
อ๋อ ตัวหนึ่ง
บัวทำมาปั้นเลย ยับประตูเข้ามา
โดย
ตอนตามเข้ากับบริไทยพอแม่พี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่าเสียงมันเสียงเพลงมันดังเนาะ เสียงจักสิลงได้หรือบ่
มันขึ้นต้องมี ก็เจ็บแต่ปานเจ็บเอวเลย
เอาไปเจ็บตา
ตาก็เจ็บเอวก็เจ็บคือจะเป็นไข่เนี่ยพ่อแม่พี่น้อง
เจ็บตาสีม่วงๆนะสีใช้ดีตัวสักลายบ่
สามคน น้องวิวนอนเลยน้องวิว
ได้ไหนกับมาซ้ำมือสะท้อง
จะแม่นอยู่
เพิ่นสั่งมาเลยเนาะ
ทุกอย่าง
แต่สปานมาเมื่อนี่อยากจะไปทางหน้าเตย ก็อยากออกแบบว่าเข้มๆนะ
แหลกมันเข้มเนาะ
เอาบอกว่าไปเอามือขึ้น
แต่ท้องจะอ่อน แบบแกะฝาใหม่นะแล้วแบบเทเลยอย่าให้เบิด
อย่าให้หมดบ่ อืม เผ็ดน้ำมัน
ใส่พริกกันนั่นเลย พริกกระเทียม
สวงวะสวงวะ
แต่ปานบอกว่าให้เผ็ดๆเนาะ อยากเมียนกับปุ่นมัน
คุณแห้งเนาะ คุณกินแต่ตัวนั้นคุณแห้ง สะพานก็ปีนหัวข้ามไปซื้อ
แต่ปลาไม่ได้อ้วนเนอะมันเสียตัวใหญ่
ปานบ่ได้อ้วน
ท้อง ปลาท้องอวด
สะพานบ่ได้อ้วน
ใส่เสื้อตัวน้อย
ให้สะพานตุ้ยซื่อ
อวบอวบ
อ้วนได้สาวท้องเขาแซ่บ
สายกินเนาะ
ทางซื้อบ่นะ
เขาบอก
โอ้เป็นวัด
ใส่เขากับห้องมาสายกินแล้วเนาะ
ดีแต่ว่าเฮากินมันมีแนวแบบมันๆเนาะ
อืมประมาณที่
เสียงทอดดิ
คุณเชียงทอด ฮอนดอก ลูกซีนบ่บ่มันพี่น้อง
อืมปลาทู
บ่แม่น มันแบบว่า
มันน้อยอะนะบ่ต้องมัน
อืมมันหน่อย เฮากินนานๆที่กินแบบมันๆกับเผ็ดๆเนี่ยจังไรเนาะ
ป้าคุณเชียงหาก็ได้กินนั่นนี่แซ่บไหม โดย
ให้กับข้าวกินก็จะปาน
ข้าวผัด
ข้าวผัดกุนเชียง
โดย
แต่ท้องละเมื่อไร เอาเมื่อไรเนาะอยากกินเนี่ย
แซ่บเลย
แต่ที่รสออกสีชมพูสีแดงเนาะ
นี่แบบ ข้าวผัดอันคุกกะปินะแบบต้องกินกับกุนเชียงทอดอ่ะ บ่แม่นผัดใส่กันเลยก็ได้ละหั่น
แต่แต่วันนี้จะได้ยินข่าวว่ามัน ขอได้ยินข่าวว่าสบุญที่ได้ของจาก เอฟ ซี ฝั่งไทยสตอกับกะปิ
บอก โอ้
ขึ้นไปจังหน่อยนี่กำลังมา บื้อเท่ากับเฮ็ดผัดสตอใส่หมูสับอันเดกะปิอันเด เขาบ่ได้เคยหลอกเห็นแต่เขาเจ้ากินอยู่ไทย
เดี๋ยวก็ตำหุ่งแซ่บไหมจะบอก
เนาะ ไปจะไป
เดี๋ยวพวกเราจะใส่ปานทั่วไปลูก
ถ้า
เนาะ
ถ้าเพิ่นอยากกินเนาะกับตำหุ่งเนี่ย
เฮ้ยเพราะว่า สปานเพื่อนสบุญรถมือเนาะอยู่น้ำลานแต่ได้ยินข่าวมันว่าไปเอาของจาก เอฟ ซี ฝั่งไทยกันเด้อเพิ่นว่า บ่มีเอฟซี
ตาทองเนี่ย มี เอฟ ซี ฝากว่าให้บ่อุ้ยผู้เอาฝากมาให้บ่ น้องปานได้ค่ะ
ต้องปานมึงมีวี่แววเลยผู้บ่าวผู้แพ้วกะ
เงียบ
สดไปฉ่อยคือเก่าโตดโปดอยู่พี่น้อง <laughs>
โดด
มันสดธรรมดาโตดโปดเลย แต่ความมักในผู้บ่าวไทย
อืม
ยังกินกับเจ้าเสียบ
อืม
อ่านอย่างหน่อยไม่มีกับข้าวกินเลยถึงว่า
อืม
ผมเป็นสิ้นกับปลาเป็นปลากับเป็นยังค่ะ
อันนี้ก็คือชิ้นแห้งเนาะบ้านเฮา อันนี้แหละชิ้นแห้ง
บ้านเขาหรอแบบบุมี่กับบุมี่จำเจียว กินเขานะ
จำเจ้าพริกแท้
อยู่ไทยเงินร้อยนึงกาก็เขาเขาไปตลาดแล้วหาชุดก็ได้นะ
อันนี้แถวท้องจะมันออกจากเพื่อนตลอดนะเพราะว่าในตู้เย็นมันมีอย่างกิน
หากินเรื่องมุกว่า
หากินเพื่อนหมู
สายตูดดิเหรอ
แม่นสายตู้ สายกินบ่พอได้ตู้เท่านี้
นี่ตูดอีก
แบบนี้ก็สาวปานพี่น้อง
มันห่อเดียวกันอยู่
อืมเพื่อนสาวปานนี่แห้งบ่มีหยังเลยพี่น้องเลย เพื่อนกับเพื่อนพ่อเพื่อนแม่เพื่อนใหม่ที่สมบูรณ์เพื่อนว่าเนาะ สาวปานตู้เพื่อนเอื้อยสาวปาน
ไปเพื่อนนั่นเพื่อนนี่ดิ
สบายเพื่อนก็มาอยู่น้ำมันในงานเนาะเขาก็มาตู้อยู่พี่อีกเหรอ สาวตู้ก็ โยกไปเพื่อนสาวปานที่จะเข้าไปแจ้งจะยุ่งได้สิ
<laughs> มีน้ำกินก็ดีเนาะ
น้ำมันมีอยู่น้ำก็น้ำฝนนี่แหละโอ้
แม่นว่ากินน้ำธรรมดาบ่ล่ะ กินน้ำจากบนฟ้าบ่
น้ำน้ำเทวดา น้ำเทวดา
น้ำเทวดาอยู่
กินน้ำแบบสูงที่สุดเลยเพิ่น
แซ่บจริง โหระพา กี้ ตะกี้สปานบ่ฮู้ว่าสปานชื่อว่าบัวระพาว่ะบัวอะไรบัวระพา ตอนจริงโหระพา
ชื่ออะไรนะ
โหระพา
บัวละพา
ตะกี้คนลาวเขาเอิ้นโหระพา
อืม
บัดให้จริงคนไทยเขาเอิ้นโหระพา
หาจะหูแล้ว
นี่ได้เขาเอิ้นโสภา
เฮ้ย ดูชะตาข่อยสิบวชอยู่จ้าเรียนขนาดนี้บ่เจ้าของยังมั่วๆล่ะ
แม่นบ่
อืมเจ็บแบบปวดๆนะ
บอกจะได้นะ
เจ็บยังเจ็บหัว
ลูกกระตา
บ่แม่นสะดอกว่ามันจะยันแต่ละมื้อแน่เบิ่งกล้องบ่เห็นเจ้าของ เริ่มสิบ่เห็นหัว
บ่แม่นแบบว่าคือมันมั่วแบบว่านั่นเองก็คือแสงแดด
อันนี้ก็บ่ได้ซื้อบ่ได้แลกหรอกพี่น้องเอ้ยน้ำตู้บ่เตียงเพิ่นซื้อมาสงสัยมาได้บ่เตียงมาเพิ่นก็สิเมียวขโมยแถวใดเด้
มันตู้เย็นด้วย
ยาแล้วสปานบ่มีแนวกิน
คนโห่ด้วยว่าไผมา
ใช่ปะ
ฮะ
มันเป็นสปานก็ท้องแล้วดิ
แม่น พ่อเมียเพิ่นบ่ค่อยกินถ้าบ่มีหมู
แม่
ข่อยน่าจะท้องโทรมาก่อนว่าอยู่เพื่อนบ่
ไปคิดอยากเลยนะอ้วนไปคิดอยากเลย
ไม่บอกอยู่
คิดอยากกินกุ้งแช่น้ำปลานะฮะ
เดี๋ยว พี่น้องว่า ให้จะท้องมีเงินก่อน
เอา
ท้องเชื่อกิน
เอาใจชื่อ
จากโลดิ
จากโลอง
เดี๋ยวกินได้พอ
โลนั่นก็ โอ้แสนปลายเนาะ
ฮะ
สปานเพิ่นอยากกินกุ้งแช่น้ำปลาเนาะ
นี่นะ
ให้รอให้สะท้องมีเงินสะท้องชื่อให้เพิ่นกิน
งามสัก
เนี่ยงาม
แล้วก็ลำปล่อยเนาะ
เออ มันหวานนะ สบายบ่มีแนวจ้างบ่บ่มีแนวให้เฮ็ดบ่พอได้กินกุ้งแช่อีกโลนึง เออ
เอา
จ้างจ้างอย่างได้แบบนี้
จ้างรถหา
เออจ้างลกหยางอยู่หน้าไปบ่
ไป
ไปบ่
สบายพาไปบ่จักนะ
จ้างทางลงหัวหมอ
นางยาสบายทั้งไหน
ใกล้หรอเอ้ยบ่ไกลหรอก
ไป ไปเหมือนกันแล้วอ่ะ
ลงกันแล้วมันมวนเนี่ย
อืม
น้องวิวเนี่ย
น้องบิวสบายสิออกแล้ว ลงหยาแล้ว
ออกจากน้องวิวได้เท่าไหร่แก
ในสปานสปานเอาตังค์ข้างหน้าบ่ จะไปลงไปแล้ว
ลกหยาก็เอาแล้วพ่อแม่พี่น้องพอได้กินกุ้งแช่เพิ่น
แต่ชาวท้องว่าน้องวิวเนี่ยบุยู่แล้วมันหลัง
น้องอยู่กี่ต้ม
งาน น้องวิวอยากลงลกหยาพละ อืม
ว่าจะกินเบิดวัน
ถ้าเลิกคนไหนเนาะ
เนื้ออีงว่าไหมเนาะ
แต่ว่ากินบ่ห้องเนาะมาเถอะ อยู่สามคนมัน น้องสาวที่เพิ่นก็ไปหน้า ไปหน้าป้าเพิ่น พอเพิ่นไปหน้าปั๊บเราก็หาทางไปแล้ว บ่มีหมู่อยู่เพื่อนเนาะ
เพื่อนเสือทองยังไก่ถูกนายยังเงียบเนาะเงียบไปก็เนาะ
ไอ้เบาขยำ เดี๋ยวยาวถ้าเขากล้องคอยนั่งทั้งดังเนาะแสงมันห้องกระดำเนาะเนาะขาวๆเบิ่นเบิ่นอยู่
อืม
มืดก็คือ ไปมาไปสกี้
ไปมา
สกี้มาขอชวนมันมากินตำ
อืม
เมื่อไหร่คอยมันได้กินเบิดเอาก็เลยชวนเราเขามันหน่อยก็ชวนเนาะ
มีมีผู้สาวมาอีกคนหนึ่ง
หมูสปานเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาจารย์นะคะ
สาว
แม่
สปานไม่ใช่จานสปานใช่บ่เป็นคันมีผู้ว่าไทยไอ้ผู้ว่าเพิ่นเข้ามาพี่น้องเพิ่นเรียนสปานเพิ่นให้อะ ที่มันก็จะยานนิดหน่อยอะ
ไปท่องไปกินนั่นนี่
กินได้มันก็ แต่มันลิ้นเลยแหละ
ไม่ก็ยังเนี่ย
ไข่ปลาทู ไข่บักไง
อ้าว
ชมชมโต
ลงลง ไปทำงานปิดไว้บ่
มาจากบ้าน
เออฮะ
อืมอย่าห้ามก่อนนะ
มึงดังดิ
บ่ไม่ทุกอย่างเอามันมาบ่
โอ้ขมกขอบใจละลาย มุกขมพอ ปลาตัว
มา
ปลาที่ว่าจะท้องเพลงไข่ทุกอย่าง
โอ้ไป ทอดปลาเป็นช่วยว่าบ่ชุก
อัน เมื่อกี้สปานที่งานมหาไส้ปลาทูกินจนเบื่อ
ไงเลยคนนั้นเนาะ
ปลาทูแม่กอง
มามาจากที่ เรียนมา สายตูดนะ
อืม
ตูดจนโชว์ขาดนะ
ใส่ตูดเลยเนาะ
ส่งสปานที่ขาดเลยโอ้ยเฮียแม่
สายตูดเด้ สาวไว้คนน้อง ใครสนใจก็ติดต่อได้
ผู้สาวเบิด
กินกุ้งแช่น้ำปลาเอาผู้สาวก็ได้
อืม
ว่า รอให้สาวทองมีเงินก่อนสาวทองซื้อให้ดอก
มักแต่กุ้ง อืม
รอได้
ไปงานไหนแล้วดิ
จะงามไหนได้สาวทองบอกให้รอ รอเลยเนาะซื้อให้กินดอกจำกุ้งแช่น้ำปลา จะงามไหนแล้วสาวทองมีเงินเลยเนาะ
สปานสิกาบยังงามอยู่แล้ว
อืม จะงามไปแล้วสาวทองมีเงิน
รอนคุณบ่ รอนสาวชุบไปรับจ้างเกี่ยวเขาวะ
แม่กินกับข้าวไหม้เนาะหอมๆไปสบายลม
ข้าวว่ามันแต่ข้างงามแท้
เอาแบบไปหารับจ้างนะเขาได้เงินเนาะ
ปล่อยแล้วเอาไปมาประหารกันดิ
บ่หันเด้อ
มาหารเนอะ
ปลาบ่มีเงินเนาะ
ไม่ถือกัน
แซ่บเนาะสบายเนาะปลาทูเนาะ เอาชื่อมาไม่ใช่ คือบ่เคยเห็นเลย
ข่อยก็ไม่ได้ซื้อ
ถามไม่ได้ชื่อวะ
ตอนนี้ก็ไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ถาม
บ่ค่อยบ่มี
ใครชื่อ
เป็นแบบนี้
อืมไอเตี้ยมชื่อ
ซื้อว่าคืนน่ะ
ไอเตี้ยมชื่อว่าจะชื่อจะไปตลาด
คืออะไร
กูมีใครอยากเรื่อง สปายก็ชื่อกันปลาทูแต่มันปลาทูนี่พี่น้องไง
แต่ทูน้อยๆอ่ะ
ปลาทูมันว่า โลละสามสิบพันนะสปันชื่อว่าได้ไหมนะอ้าวว่ะ มาซื้อมันคือเสาหามันก็สามสิบเงินขึ้นนางเอ้ยนะคนอะไรชื่อกินเจ้านี่ว่ะเขาฝากเงินเจ้าหาพันว่ะไปกินเงิน
ซื้อ ซื้ออันมีทางก็มีแต่เงินขึ้นได้เลย เงินขึ้นของก็ขึ้นแม่แต่เงินขึ้น
โอ้ยสอบจริงจื้อกี่หาพันกีบไปไปหามันสิบพัน
บอก
จะปานมาเขียนซ้ำชัวร์เขา
มา ถึงห้าหาพัน
โอ้ยสบายบ่เคียงกันง่ายมาสบาย
เครื่องต่อเครื่องเลย
ฉันก็รับ
บ่ได้เขียนเลยนะ สั่นกรอดกับคิวสปานบ่ได้เขียนหนาบ่ได้แต่งพี่น้องมันแพงนี่ก็แพงนี่ก็แพงอ้าวบ่ได้แต่งเนาะใช่ป่ะ
แป้งเนาะจากที่เขาเคยทาเท่าไหร่สามสิบเจ็ดพันตอนนี้หกสิบพัน
สามสิบห้าอืม
หกสิบอะไรนะ
หกสิบห้า
อืมทานมันได้มาละหกสิบห้า
ไปซื้ออยู่มันแต่ไม่ได้บอกกิน
ตะกี้มันจะร้อยร้อยเดียวเนาะพี่น้องพี่น้องมันเนี่ยขึ้นสองร้อยเอาเงินมาใช้ชื่อ
ขึ้นมาตะกี้ก็แค่สามสิบเจ็ดพัน
สี่สิบนะ
พอแล้วขอเห็นทานนั่นสบายได้ ขอเสียเมื่อเต็มคิว
ทานกับแพงเถอะกับเท่าพันไปได้
เจ้าพันกับพ่อหนึ่งก็กุ้มเดือนนี้
เนาะ
ก็ได้อยู่ใช่ไหม
เราไปเราค่อนข้างเตรียมเลย
เอาไปเป็นชอบไหมเด้อช่วยยังใหม่ เนาะ
มันจะนั่งคิดเนาะ
มันอย่างนั้นฮักดิ ฉีดแหนบปลาหมึกแดงต่ำนี่ว่าสักกี่เวน ว่าแล้วจะไปเบิ่งกล้องบ่เห็นหัว ว่าจังไหนสปานนั่นนี้นะพี่น้อง
ฮะ มาแบบเป็นจอแบบม่วงๆนะ
ไปอยู่มัวจิมาเบิ่งเจ้าของบ่เห็นนะ
เบิ่งบ่เห็นว่าติ
โย่ กันบ่เห็นนี่สปานก็สิเห็น
นักเติบได้เนาะ
เอ้าเจ้าเห็นบ่ลงนครกันนี่หูไปตายนี่ไปตายเบิ่งแว่นเด้ อันนี้มัน อันนี้ก็สารบ่อีกหัวสิกับหัวเนาะพี่น้อง
เออยังพบเลยเลยไม่ขาย
ครบรถ ลานนี่สิดอก แมงตาย ว่าหยอกหัวมวนสิเด้อพี่น้องไงอย่าไปถือซาสปานสปานคนบ่ค่อยเต็มมันนะ
มันร่อนร่อนจะเอิบ
ก่อนข่าวสีอารมณ์ดีนะสปาน ว่าเอาสิบ่พอ ด้วยหมู่หัวเจ้าของหัวก็หมู่
หัวหัวเสียงดังก็อยู่
ว่าก็ว่าดังก็หมู่อีกหัวก็หัวดังก็หมู่อีกเบิด
อันเถื่ออันเถื่อว่าหมูยังแบบหัวใช่ไหมหัว
เบิดไอ้กูมันมีสปานพี่น้องเลย ว่าดัง
สงใจจะปานอัน
เสียงดังก็มู
เดือกยังให้ว่าไงเหงือกบ่
เหงือกเงา
เหงือกเงา เจ้าก็ให้เราไปตั้งกันเมา
เว้ากำลัง เว้าหมู่ก็เก่งพี่น้องเอ้ย
ถ้าเราพูดหมู่นี่บ้าคอยาวอย่าง
ปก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 มือได้มันได้แกล้งพี่น้องซีพี่น้องสบุญสเย็นสบายนี่กัน
อยู่สบายบ่ได้คน
อืม ว่าคนไทยไหวบ่
ไปใช้ได้ เอาหมอนมาแล้ว อืม นึกว่าสิแล่นเมื่อนะ
ยกคะแนนเมื่อหาวจนเมื่อฮอดเรื่องสปานกันสิว่าอยู่ในมันโคนี่
เงินเดี๋ยวนี้บ่
ยากนะ
จื้อบ่เนี่ยจื้อเพื่อนบ่
อยู่ โอ้กูเปิดวันนี้
เพิ่นบ่เคยออกมาข้างนอกเนาะ
อืมมีหมดอ่ะ
มาเพิ่น
มีบ่
มีบ่ หมดหมด
น้องบิวออกมาจากตู้เย็นป้าไว้ให้
มือ มือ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 
บ่ได้กินกับข้าวแล้วเพิ่นก็กินตำไม่มี
ว่าเรื่อง ว่าเรื่องเสียงดังนี่นะเนาะ ที่ว่าพูดว่าเรื่องกรุงเทพไปก่อนว่าเรื่องกรุงเทพมานี่มากพี่น้องเพราะว่ามักไปเฮ็ดแต่งานอยู่กรุงเทพเนาะ ไปขายข้าวแตนได้ตะกี้อยู่ดอนเมือง
สาวแตน
ข้าวแตนเขาเขาโคบ้านเฮานี่เด้
เออ
แต่ภาษาไทยเพิ่นข้าวแตน
อ๋อ
อยู่บริษัทอันติ๊ก
อันนี้เนาะ
อืมบริษัทตุ๊กกี้ได้เนาะไปรายการคัดออกตามพุทธพี่น้องหรือตามห่างเนี่ยก็ยาก คันไปเขตอันว่าอิหยังวะ
ออกเลย
เขาเอิ้นเขาเอิ้นห่างอย่างว่าแถวเซ็นทรัลนะ เซ็นทรัลแถวอันพระรามเจ็ดหรือว่าแถวอันลาดพร้าวนะ
อ่านเป็นท่าน
อืม แถวเซ็นทรัลเนาะ
เอออ่านเป็นท่าน
รายการ บางบัวทองนะมันมีมันมีเซ็นทรัลนั่นดอก ไปในห้างอื่นเขาเจ้าใส่ใส่ไหมว่ะอันน่ะสามถุงร้อยสามถุงร้อยนะสปานเฮ็ดรอบพี่น้องเลยชิวฟรีชิวฟรีเขาว่าบ่ต้องเอาตู้แล้วนะเขาว่าเขาภาษาลาวอันเฮานะ เอาไปแกมาดอกป้าเติมอันนี้ว่าเก่งนะเจ้าของห้างกันเอาไปวุดเอาวุดตลอดพี่น้องเลย
เลยมืดเลยดิ ออกมืดออกมืดเลยมืดเลย
สุดท้าย เจ๊งแม่งหมดเลยโควิด เอาไปใส่กระโห
ออกแล้ว
พอได้ไปเบิร์ดเอาก่อนนะ
เก่งเก่งย้อนสปานเสียงดัง
บ่ได้ห่าง
ลูกค้าเดินนี้ดิ
ลูกค้าย่าน
มันมันเป็นดังประกาศได้
โอเค
ลูกค้ามาชื่อเดียว
เพิ่นเมื่อยเลย เพิ่นโห้ยน้ำตาลเนาะเขาเต็มเท่าไหร่ทั้งทอดทั้งโห้ยเด้ ลูกค้ามาสั่งเอาน้ำตาลเยอะๆนะโหนเพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยหนาบูดได้เพิ่นเว้าหลายเด้ทั้งควมเว้าควมเว้า บางเทื่อว่านอนน่ะนะดับมือได้บ่จับช้อนมือน้ำตาล ไอ้ที่เนาะ มันก็ตื่นมายังนี่วะเพิ่นละมือเด้ เนี่ยเห็นว่าเฮ็ดกับสปาน
ถ้าเขาเห็นงานอย่างก็สิสิฝันถึงงานนั่นนะ
เออ ว่าเราเคยอยู่เขาเต็นนี่แหละเป็นปีแล้วปีปีปลาย เฮ็ดงานแต่ละวันของคือเป็นปีเป็นปีแต่ข่อยย้ายไปหลายบ่อนนะคือ ก็คือว่าตั้งแต่อายุสิบสองปีไปไทยเนาะตอนนี้ก็เศร้าหาเลยเศร้าสี่เศร้าหาเลย เขามาพูดเราไปขายตามมุกนะ
เบิ่งหน้าเลย ว่าว่าจะแบบ จะหาวันนี้
สิบสี่จ้ะ
ไก่ประมาณสามสิบเลย
ว้าว
โอ้สาวป่าหากะจิโอโออะไร
สิบสี่ครึ่ง
อืม
สี่คน
ห้าง
มีสิบสี่ของนี้
สาบานว่าอีกเครื่องหนึ่งฝากไว้ธนาคาร
เบียร์มือเลยพี่น้องเด้อ
ฝากไว้ฝากไว้ให้การค้าหรือว่า
เล่าเวียดเล่าเวียด
เราเวียน โอ้แม่น
คนละครึ่ง
ฝากไว้เราเวียนเด้อ
บ่แม่นหมอได้
บ่
สุภาพเราเบียด
จะตายครึ่งนึง เสียยังมือจ้ะ
เอาไปไปไปตรวจดูซ้ายว่ะ
เล่าเวียด
สุขภาพเราเบียด
เอาขนาดขนาดไปเช็คสมองมันบ่ได้มีเลยอ่ะอยู่แกงอ่ะ
อืม
ไปเช็คอยู่ลาวเวียด
อืม
ตอนพอถ่ายห้องเป็นเนาะ
เอาธนาคารเราเวียดก็มีแต่เพราะว่าเรื่องเราเวียดเราเวียดหุ้งหมอนผ่าจะสิตายครึ่งนึง
แม่น นั่น
เอ๊ะบอกยังไม่ได้จบของแต่นั่น
เอายังบ่จบบ่
ห่างอะไรก็ได้ไป
เริ่มไหมจ้ะ
ห่างอะไรก็ได้ไปประเทศไทยนั่น โอ้ยไปเบิดได้ถามในกรุงเทพนะ
ยังบ่จบก็จะด่ารถถัง
ยัง ยังบ่ได้ลา
ยังไม่ด่าบ่
เพิ่นว่าว่ามันสามหกเอ็นสามห่อร้อยเนาะเพิ่นเอาเพิ่นเอาห้าร้อยนะห้าร้อยอะไรสิแถมเพิ่น ถ้าเพิ่นซื้อพันนึงก็ได้ห่อแล้วเนาะมันคอแต่น้ำตาลในลายมันน้ำตาลย่อยซิมือมาเลยอุ้ย วันนี้เมื่อยมันเพิ่นเมื่อยห้องแต่ที่จริงเพิ่นก็บ่ได้เมื่อยห้อยน้ำตาลเนาะ
ตำตำนี่จะออนประเดะแล้วมึง
ไปหาอะไรก็ได้ไปหาอะไรก็ได้ไปสุดท้ายโควิดมาวันนี้เฮ้ยเพิ่นก็ได้เงินได้ตอนนั้น
สายจ่อยสวิตเลย
อืมเฮ็ดงานเนี่ยโว้ไปขายบุตรออกมาเนี่ยไปตั้งแต่แปดโมงเลิกสี่ทุ่มนี่เนาะห่างมันปิดเด้
ถ้า ถ้าบุมีโควิดกะเฮาก็บ่ได้อยู่บ้านเนาะ
แม่น
บ่ว่าไผว่าสิตายเขาก็ตายคือกัน
แม่น เพราะว่า
ตายได้สองปีใช่บ่
เพราะ อุ้ย
สองปี
สองปีจังได้สามปีเลย
สามแล้วบ่เอาตายสามปีแล้วเนาะ
สะสี่ปีนี่ใด บ่แม่นนั่นก่อนสิเฮ็ดนั่นก็ปีนึงแหละแล้วก็เฮ็ดอันนี้ก็ว่าปีนึงสามปีนี่บ่ แม่นบ่
โอ้ขอเฮ็ดงานกี่
เฮ็ดหน้าสองปีได้บ่
เฮ็ดได้สามปีนี่แหละเธอ
สองปีบ่
สามปีนี่ ปีเฮ็ดกับเขาบารี่เพิ่นก็
ปีนี้เนาะ
ทีหลังอืมแล้วก็มาว่า
ปีกายนี่ทีนึงปีนี้ทีนึง
สามปีพ่อแม่เนาะ
เนี่ยก็ไปห่างแปดโมงห่างปิดสี่ทุ่มเนาะมีแต่เฒ่าแก่เข้ามากับมีโออยู่โรงงานก็ไปเฮ็ดโรงงานเด็กคนนึงนะบ่ได้นอนมื้อละสองชั่วโมงเพิ่นไปกินกาแฟเพิ่นอยากนอนมื้อนี้
เป็นได้บ่นี่
สัตว์ออกเท่าเอ้ย
อืมยังสั่น
ห้าง เอาเพิ่นไปนอนเพิ่นว่าอ้าวว่ะกาแฟห้างนี่เฮ็ดหยังมันเหมือนกาแฟยกล้อไปห้างนำกันเด้
ยกแรงยกโล
เอากาแฟนี่เข้มๆเด้อคนลาวกันนะคนปักเซขายมันก็เฮ็ดให้เราเข้มๆมันว่าแต่เก่าเจ้ายังชงงานเจ้าบ่ฮ้อนมาจากว่าที่ได้ได้เจ้าของบ่ได้นอนเด้
โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็เฮาก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์คือเก่า ก็ ตอนนี้เฮาก็อิ่มกันเบิดแหละแต่ละคนเนาะ นั่งแบบพุงยืดกัน
แล้ว ก็แม่นฮ้อนเลย
แมน
ฮ้อนท้อง
โอเคพ่อแม่พี่น้องกะ
นี่ก็อิ่มแล้วนี่
เฮาก็สิ จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย โดยปะ สำหรับสาวปานกับปอยจีเขียวเป็นพ่อสมควรนะพี่น้องเลยสับให้สาวทองเพิ่นลากล้องซะ
คือสิมาหลายเติบอยู่เนาะ
เมื่อยแล้ว พ่อ
เพิ่น
โอเคพี่น้องเฮาก็สบายด
เราพี่น้องมื้อหน้าสาวปานสิมาปล่อยอีกีสำบายด
บ๊ายบีาย
โอเคพ่อแม่พี่น้องสบายดีเนาะบัดนี้ บ๊ายบาย